สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พบพ้อยายนุ้ยคือเก่าแล้วพี่น้อง ยายนุ้ยก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัยพี่น้อง ลาวก็โพสต์แคปชั่นแบบนี้ ใหม่พัชรีลาวก็เข้ามาคอมเมนต์ทันทีพี่น้อง บอสบอยลาวก็โพสต์ ปลายสายปีที่ 9 แล้ว เด็กๆ ยังอยู่ครบ นักร้อง นักดนตรี แดนเซอร์ นักแสดง หรือแม้กระทั่งคอนวอย ปีนี้เราไม่มีหลุดร่วงเลย อยู่เมาะๆ แมะๆ แต่มีเงินเก็บได้ซื้อบ้านได้ซื้อรถกันหลายคน ผมภูมิใจครับ แฮชแท็กหมอลำใจเกินร้อย ปาดพี่น้องสุดยอดคัก ใหม่พัชรีก็มาแชร์โพสต์ ลาวบอกว่า เดินตามรอยงับบอยศิริชัย พี่น้องสุดยอดคักอีหลี บอสบอยศิริชัยพี่น้อง แฟนคลับแฟนเพลงก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆ พี่น้อง ยายนิวขออนุญาตบอสบอยอ่านคอมเมนต์สู่ฟังเด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กันเต็มเลยพี่น้อง แล้วก็บอสบอยลาวก็มาคอมเมนต์อีก ลาวก็ว่า ถ้าทุกส่วนรู้หน้าที่ รู้สถานะ และพอใจในจุดของตัวเอง ต่างฝ่ายต่างซัพพอร์ตกันอย่างเหมาะสม เราก็จะมั่นคงและยั่งยืนไปพร้อมกัน ว้าว สุดยอดค่ะพี่น้องจ้า แฟนคลับแฟนเพลงก็เข้ามาคอมเมนต์ทันทีว่า สุดยอดมากค่ะ สร้างงานสร้างอาชีพให้โอกาส แม่รักใจเกินร้อยค่ะ พร้อมสนับสนุน สุดยอดมากค่ะพ่อบอยของใจเกินร้อย ขอบคุณพ่อครับที่ยังให้โอกาสได้แสดงศักยภาพของหนู สุดยอดมากจริงๆ ชื่นชมพี่น้องจากแฟนคลับแฟนเพลง แล้วก็น้องๆ ลูกๆ ในทีมงานก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆ ขอบคุณพ่อบอยพี่น้อง แม่ไปหน้าฮ้านคณะอื่นแม่ไม่ได้ครั้งเดียว แต่ใจเกินร้อยไปหน้าฮ้านเจ็ดครั้งแล้วฤดูกาลนี้ สุดยอดมากค่ะ ขอบคุณโอกาสดีๆ จากพ่อบอยนะคะ พี่น้องลูกๆ ในทีมงานก็เข้ามาขอบคุณพ่อบอยกันเต็มเลยพี่น้อง เป็นตาฮักค่ะ ขอบคุณพ่อบอยนะคะ ที่ให้โอกาสเด็กคนนี้น่ารักแท้พี่น้อง แฟนคลับแฟนเพลงก็คอมเมนต์ ลูกๆ ในทีมงานก็เข้ามาคอมเมนต์ขอบคุณพ่อบอยกันเต็มเลยพี่น้อง น่ารักที่สุดเลย มีหัวหน้าดีอย่างนี้ รักษาไว้ ตั้งใจทำงานฝึกฝน อยู่กับครอบความอบอุ่น ครอบครัวเป็นครอบครัวที่อบอุ่นที่สุด ใจเกินร้อย สร้างฝัน สร้างคนสร้างงาน หมอลำใจเกินร้อย ขอบคุณหมอลำหัวหน้าบอยศิริชัย ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ตลอดไปนะคะพี่น้อง สุดยอดค่ะพี่น้อง แฟนคลับแฟนเพลงก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆ พี่น้อง ดีใจกับบอสบอยกับหมอลำใจเกินร้อยสุผู้สุคน เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เป็นหัวหน้าวงปกป้องลูกน้อง 300 กว่าชีวิต เก่งมากค่ะ เด็กๆ มีเงินซื้อบ้านกัน เพราะว่าเขามีผู้นำที่ดี คอยบอกสอนเขาอยู่ทุกวันนี้เอง ให้ลาวก็บอกสอนให้อยู่มอๆ แม่ๆ ให้เก็บเงินเก็บทองเนาะพี่น้องจ้า สุดยอดค่ะ ผู้นำเฮ็ดให้เบิ่งจั่งใดลูกน้องก็เฮ็ดตาม คือดีค่ะพี่น้อง สุดยอดมากจริงๆ ค่ะ บอสบอยศิริชัย ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ นะคะ พร้อมทั้งซอแอนอรดี เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ตลอดไปจ้าพี่น้อง พร้อมทั้งทีมงานเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทาง พี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย